ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมจำลองซุปเปอร์มาร์เก็ต EP 3 นี่เรามาซื้อใบอนุญาตก่อน ราคา 550 บาท ใบอนุญาตจะได้อะไรบ้าง มาดูกันเลย ส่วนมากจะเป็นน้ำผลไม้น้ำอัดลมนะ นี่ มา เรามาสั่ง เดี๋ยวเราจะสั่งนมแพ็คมาขายก่อน นมแพ็คนะ นี่ ไปเรียง ตั้งราคา โอเค โอเค ไปดูน้ำ ไปสั่งชั้นก่อน ไม่ใช่ ตู้แช่ นี่ ตู้แช่ วางให้ตรงๆไหมเนี่ย หมุนช้าอยู่นะ นี่ จะวางไว้ตรงนี้ก่อน วางตรงอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เรามาสั่งน้ำผลไม้กันต่อ น้ำผลไม้ น้ำอัดลม โอเค สั่งไปเลย ไปขึ้นมึง อันนี้น้ำโค้ก ไปเรียง สองชั้นไปเลย น้ำแอปเปิ้ล นี่ ให้น้ำสไปรท์ ให้ใส่ได้ชั้นเดียวไม่เป็นไร หาอย่างอื่นไปใส่ ให้น้ำอะไรอะ สองชั้นเหมือนกัน ให้น้ำส้ม มาสองชั้นไปเลยจากมากลับมาตั้งราคา นี่ กลับมาตั้งราคา ราคาก็ไม่แพงไม่ถูกนะ พอดีพอดี ลูกค้าจะได้พอพึงพอใจ น้ำแอปเปิ้ลเท่าไหร่ดี โอเค ต่อไปน้ำส้ม โอเค เราไปเปิดร้านที่เรารักกันดีกว่า ลูกค้าคนแรกมาแล้วสวัสดี เลือกได้ตามสบายนะพี่ หาอะไรไม่เจอไปซื้อร้านอื่น เชิญวางเลยพี่ เดี๋ยวน้ำแอปเปิลจะนะรักสุขภาพนะ พอดีต้องทอนโหซื้อเยอะเลยนะเจ๊ พอดี ดีเลย ทอน ไป โอเค นมสี่กล่องแล้วนะพี่ กาแฟสองสามไป ไป โอเค ซีเรียลสอง บัตรเครดิต สปาเกตตี้สอง พอดีไม่ต้องทอน น้ำส้ม โอเค ขอบคุณครับ ไข่สอง น้ำมันสามบัตรเครดิต28.35โอเค คนเยอะมากเลยนะ โอเค ซีเรียสขนมปัง สงสัยต้องจ้างคนละ คนเยอะมาก แต่ยังไม่มีเงินเลยอะ ตอนนี้มีเงิน1,000 กว่าดอลเอง 16.13 โอเค อันนี้จะเล่นยากกว่าในคอมนะ น้ำผลไม้รักสุขภาพนะเจ๊ กินแต่น้ำผลไม้ เงินสด ทอน 3.56 โอเค นี่4 โมงนะ ตอนนี้4 โมงแล้วนะ คนเยอะจัง โอเค โห ซื้อเยอะจัง ไปเปิดไฟก่อน จะปิดร้านแล้วนะ 6 โมง 1 ทุ่มละ กีผู้ผิดครับ 6 โมง แล้ว 4 โมง ไป อารมณ์สองแล้วเนาะ 2.277 นม ไข่ น้ำอัดลม คนไม่แลกเงินหรือเปล่าเจ๊ นี่จะบังคับยากกับคอม เยอะเลยแหละ บัตรเครดิต 35.26 หาอะไรไม่เจอไปซื้อร้านอื่นก่อน 3.00 เงินสด พอดี บัตรเครดิต 2.14 3.00 นี่ 3 ทุ่มถึงเวลาปิดร้านแล้วนะ แต่ก็คิดไม่ทันเลยอะ 26.90 อีกสามคน คนก็จะหมดแล้ว นี่ 11.60 โอเค หาเจอพื้นด้านอื่นนะ 14.32 โอเค ลูกค้าไม่พึงพอใจ 14 เอ้ย ไม่ใช่ ลูกค้าพึงพอใจ 14 ไม่พบสินค้า 11 มาช้าวันใหม่ มาซื้อใบอนุญาตอีกใบดีกว่า ราคา 550 เหมือนกันเลย นี่จะได้อะไรบ้างไปดูกัน ว้าว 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 ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก่อนอื่นนะ คือชั้นมาก่อน นี่ชั้นมาแล้ว วางได้ไหมเนี่ย วางไม่ได้อีก ต้องขยับ แพ็คใส่กล่องก่อน วางไม่ได้อะ สงสัยต้องขยายร้าน แต่ยังไม่มีตังค์ ใส่กล่องไว้ก่อน ใส่กล่องไว้ แล้วมาขยับกัน นี่หมุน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 หน่อย หมุนหน่อย โอ้ เกิน ตรง ตรงไม่ตรงไม่รู้ โอเค มาสั่งสินค้ากันเลย สั่งมา โอเค โยเกิร์ตเอาไว้ก่อน รอตู้ว่างก่อน สมุด ไปตรงนี้ก่อน เอาให้มันเต็มเป็นชั้นๆ ไป ใช้สีเหลืองเหมือนกัน วางไป ลูกอม วางตรงนู้น นี่เป็นขนมปัง วางไป โอ้อันนี้ก็ที่ขนมปังเหมือนกัน วางตรงนี้ละกันนะ ไปมาตั้งราคากันดีกว่า ราคาสีเหลียว 5 4.22 42.9 ลูกอม 4.28 2.20 สมุด 4.00 มาเปิดร้านที่เรารักกันดีกว่า ลืมเลี้ยงใครอีก จึบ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 กองไปทิ้งก่อนสวัสดีเจ๊โอเค สวัสดีเจ๊รับอะไรดี ของใหม่เลยนะ จะเป็นเงินสดหรือบัตรดีกว่า บัตรนะ 5.278ขนมปังอย่างเดียวนะ 2.99พอดี จะเป็นเงินสดหรือบัตรดี บัตรนะ 2.80 80บัตรนะ 20.89จะเป็นบัตรนะ 10.60บัตรนะคุณยาย 42.21 คนเขามันรวย คนแถวนี้มันรวยนี่คือเป็นบัตรนะ 5.95 จะเป็นเงินสดหรือบัตรนะ จะเป็นเงินสดหรือบัตรดีพี่ เงินสดนะพี่ โอน โอเค พาสต้า2สไปซ์1ไข่2จะเป็นบาท 26.84 3 โมงเย็นแล้วนะ คนยังเยอะอยู่เลย เราเก็บตังค์ขยายร้านแล้วก็จ้างคน เราคิดไม่ทันแน่ ของก็หมดเลย บัตร 33.38 โอเค 21.19 ในตัว2 16.23เริ่มมืดแล้วนะ 6 โมงแล้วนะ ตอนนี้ร้านเราใกล้จะปิดแล้วนะทุกคน รีบจับจองกันนะ 100ไปเปิดปลดไฟแล้วปิดร้านกันดีกว่า ปิดร้านไม่มีใครเข้าแล้วนะ คนเยอะมากแต่ละวัน 2.85 โอเค 48.31เงินสด โอเค 6.97ตอนนี้3 ทุ่มได้เวลาปิดร้านแล้วนะ 39.32 แฝด3ปะเนี่ย โอเค ไม่กี่คน 19.78 จะเป็นเงินสดหรือบัตรดีพี่ 41.79 ให้นมสอง ลูกค้าคนสุดท้าย ขอบคุณนะพี่ แล้ววันหลังมาใหม่ รายได้ทั้งหมด โอเค โอเคเลยเดี๋ยวมันนอนไหนถูกไหนแพง มาอนุญาตต่อไป มาจ่ายบิลก่อนเลย บิลเยอะมาก โอ้จ่ายไม่หมดไว้ก่อน ติดไว้ก่อนพี่ นี่ จ้างคนดีไหม อย่าลืม